มาจ้ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวกับคุณย่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ มาทานข้าวกับคุณย่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็เห็นคุณย่านะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ มาทานข้าว มาทานข้าวกัน คุณย่ามีอะไรทานข้าว ป๊าดเบิ่ง ไข่เจียวจานโต <laughs> ปลาตัวใหญ่ <laughs> ปลาตัวใหญ่ ไปทางไหนปู่นะ <laughs> ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ ไข่จานโตนะคะ โอ้ เดี๋ยวคุณย่าเอา FC เข้าบ้านก่อน <laughs> วันนี้ยุ่งๆ 9 โมงยังไม่ได้ทานข้าวเลย 9 โมงครึ่งยังไม่ได้ทานข้าวเลย ยุ่งอะไรเนาะ ยุ่งกับหาชุดให้หลาน หาชุดให้หลาน เขาจะแข่งกีฬาสีกัน เขาได้ถือธง ก็เลยต้องหาชุดให้เขา มาค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้คุณย่านั่งบนนี้ มาทานข้าว มาทานข้าว ใครยังไม่ทานข้าวมาเด้อ มาเด้อ ใครยังไม่ทานข้าวมาเด้อ มาเด้อ สีเข้าบ้าน สวัสดีค่ะ จักเพิ่นชื่อหยังล่ะ เพิ่นก็มาแต่ภาษาอังกฤษ คุณย่าบ่รู้จัก <laughs> Hi. Thank you, thank you. สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้คุณย่ามาสายนิดนึง คุณเฟียเบบี คุณเฟียเบบี สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ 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 ทานข้าวค่ะ ทานข้าวค่ะ Thank you เป็นคนไสเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวคุณย่าไปดูก่อน Hello Hello คุณเปียเบบี เอา เพิ่นก็มีช่องอยู่เด้ล่ะเนาะ อ๋อ น่ารัก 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 เปียเบบี อี น่ารักมากเลย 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 น้องเฟียเบบีนะคะ ย่าไปดูมาแล้ว เดี๋ยวคุณย่าฝากขนมหนึ่งห่อนะคะ ฝากขนมไปหนึ่งห่อนะคะ ทานอะไร มาม่าเหรอ <laughs> แต่ว่าเป็นเด็กเนาะ เขาปิดคอมเมนต์ เดี๋ยวคุณย่าฝากขนมหนึ่งห่อนะ ไม่รู้ว่าฟังภาษาไทยคุณย่าออกบ่เนาะ แต่คุณย่าก็ฝากขนมให้แล้วหนึ่งห่อนะคะ Thank you Thank you มาทานข้าวกับคุณย่า คุณย่าก็เอา FC เข้าบ้านยังไม่หมด สวัสดีทักทายทุกท่านก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ มาค่ะ มาค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุป ไข่เจียวค่ะ อะไรคุณปู่ <laughs> กินเลย กินเลย กินข้าวกับคุณปู่เด้อ คุณปู่นั่งอยู่ตรงข้ามกับคุณย่า วันนี้มีปลาตัวใหญ่ด้วย คุณย่าชอบกินตรงนี้ แต่ถ้าโดนหลอกก็ไม่ใช่ไข่นะ เป็นข้าว แต่ตรงนี้มันบอกว่ารสชาติมันออกมันๆ เนาะ คุณวี สวัสดีค่ะ คุณวี สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เลิฟสี ขอบคุณค่ะ คุณวี ขอบคุณนะคะ แล้วก็คุณนี่อย่างเนาะ บัดทีนี้ <laughs> คุณคือมาอ่านภาษาอังกฤษเนาะ คุณย่าก็อ่านบ่ออก ขอบคุณนะคะ ตา ตาเยอะมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านมาทานข้าวค่ะ มาทานข้าว <laughs> นกจริงหรือนกปลอม นกปลอม <laughs> นกที่เวลาใส่ถ่านเขาก็จะร้องจิ๊บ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  <laughs> เห็นนกใช่ไหมคะ เป็นอย่างบ้านน้อยเนาะ ไม่น่าเป็นไรหรอกเนาะ <laughs> คุณย่าก็ลืมไปว่าเห็นนก นกปลอม นกปลอมค่ะ นกที่ใส่ถ่าน แล้วก็จะร้องจิ๊บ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  <laughs> คุณบีหัวเราะ คุณยายเป็ดสวัสดีค่ะ คุณยายเป็ด ยังไม่ได้ไปไหนเด้อ เห็นอยู่เห็นเปิดไลฟ์กันทุกคนแต่ ยุ่งอยู่กับการสั่งชุดให้หลานแหมมาทานข้าวด้วยมาค่ะมาค่ะ วันนี้แบบง่ายๆเลยอ่ะมีไข่เจียวแล้วก็มีปลา แล้วก็มีต้มจืด
หัวหายแล้ว
ปลาหัวหายแล้วปลาปูว่าปลาหัวหายแล้วเนี่ย <laughs> ปูเอาหัวไปกินแล้ว <laughs> ยุ่งอยู่กับเพิ่นสิแข่งกีฬาสีนะที่นี่หลานเพิ่นได้ถือธงอยู่ในพวกแบบประมาณว่าลัมเบอร์เยอร์เนาะ ถือธงถืออะไรแบบก็เลยต้องหาชุดให้เขา กลัวสั่งบ่ทัน ก็เลยหากันวุ่นเลย เลยไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> Thank you นะเฟียเบบี เฟียเบบีน่ารักน่ารัก มีจ้าทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ทำพีเมียไว้10 โมงพุ่นเด้เพื่อนน่ะ โอเคโอเค ช่องไหนล่ะ <laughs> โอเคโอเคบัตร30 โมงหาช่องบ่พออีกแล้ว <laughs> ช่องไหนล่ะเจ๊เป็ดช่องยาย โอเค10 โมงตรงเนาะ โอเคได้ได้ เพราะว่าได้ชุดแล้วก็คือบ่ได้ไปสายดอกถ้าไม่ได้น่าจะไปดูตามตลาดแต่สั่งไปแล้ว วันนี้กินกับข้าวเด็กน้อย กินไข่เจียวกินต้มจืดกินปลาทอดพะนะว่า ก็ดีเด้อเฮ็ดพรีเมียร์แหมคุณย่าบ่ได้เฮ็ดเด้คุณย่านะ <laughs> เฮ็ดสดๆลงสดๆไปเลย <laughs> บางทีก็อัดเสียงสดๆเจ้าของลงไปเลย <laughs> เป็นคนนั้นเป็นคนง่ายๆอ่ะทำอะไรง่ายๆนะทำคลิปออกจากกล้องนะ เอากล้องอันนั้นถ่ายเป็นบ่ เอากล้องถ่ายสวยถ่าย ช่องนี้เหรอคะยายเป็ด ไม่ใช่ค่ะ คุณบีจะไปดูด้วยยายเป็ดเอาช่องไหนลงพรีเมียร์ <laughs> คุณบีจะไปดูด้วยปะนะเพิ่น <laughs> จิตตูแป้นเป็น <laughs> จิตตูเป็นเป็นยายเป็ด ทำเสร็จช่องยายเป็ดพารวยค่ะคุณบี <laughs> จิตตูต้วนกันไปเบิ่งน้ำ <laughs> จักคนสิไปไหว <laughs> จะไปสนใจอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณแทนคุณยายเป็ดของเรานะคะ มีแต่ภาพที่ดีเนาะรู้ข่าวก็ไปเป็นกำลังใจกัน <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวคุณย่าเอาคุณย่าน้องมีตังไปซิว่าไปหาคุณบีหรือยัง เพราะว่าเมื่อกี้ไปแล้วแต่ย่าจ๋ายังไม่รู้เลย เพราะบางทีถ้าเราไม่เช็คก็ไม่เห็นเนาะ นั่นไงคุณวีนึกแล้ว เดี๋ยวไปสวัสดีคุณวีก่อน เห็นไหมเห็นไหมเพราะว่าบางทีเราไลฟ์สดเราไม่กล้าเอาช่องไป เห็นไหมเห็นไหมขอโทษขออภัยนะคะคุณวี <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะ ไปแล้วไปแล้วฝากขนมแล้ว <laughs> เนี่ยถ้าเผื่อบางทีมาไลฟ์สดเราก็ไม่ได้เอาไปเสร็จดึกเลยตั้งเวลาไว้จ้า ไหว้ย่อ ไหว้ย่อเลยค่ะคุณบีเพิ่นน่ะเพิ่นคุณยายเป็ดเพิ่นขอบคุณคุณบีนะคะ คุณยายเป็ดก็มานะคะสวัสดีค่ะคุณยายเป็ดสวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจ๋าวันนี้ย่าจ๋าคิวย่าจ๋า <laughs> เพราะ ช่องยายเป็ดใช่ไหมคะนี่แหละค่ะช่องนี้แหละค่ะช่องยายเป็ดพารวยบ้านนี้เด้อจ้า thank you นะคะเฟียเบบี hi thank you จ้า thank you จ้าน้องน้องน้องเฟีย เพิ่นเป็นนั่นเพิ่นเป็นเด็กน้อยแหละแต่เพิ่นเป็นนั่นประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ จะเพิ่นเป็นประเทศใดดอกแต่ว่าหน้าตาน่ารักน่ารัก หลายช่องเดี๋ยวไปไม่ถูกเนียนอยู่คุณวี่ <laughs> คุณย่าก็ถึงถามไงว่าจะปล่อยช่องไหนเดี๋ยวไปไม่ถูกถึงเวลาไปไม่ถูกก็จะหาว่าเราไม่ไปอีกเนาะ <laughs> เมื่อกี้คุณย่าเพิ่งได้ไปหาคุณวีนะคะขอโทษขออภัยด้วยเนาะบางทีเวลามาตอนไลฟ์สดเราก็ไม่กล้าไปเนาะ พอผ่านไปแล้วก็เลยเป็นลืมๆแบบทีเนี้ย เพิ่งได้ไปแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังไปอยู่เนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยที่ไปช้า นานๆทำคุณวี เดี๋ยวไปดูว่ายายเป็ดทำอะไรไม่ถามหรอก เดี๋ยวไปดูเอง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะว่างก็เจอกันไม่คิดเยอะใช่ค่ะคุณวีขอบคุณค่ะ ขอบคุณชอบมากเลยคำนี้เนาะเพราะว่าบางทีเราไม่สะดวกเนาะอยากไปอยู่ไม่สะดวกเราไม่ได้ไปเราก็ไม่สบายใจแต่ถ้าเจอเม้มนี้คือรู้สึกสบายใจเลยอ่ะเออเนาะ <laughs> เพราะบางทีด้วยเนื่องด้วยภารกิจเราอาจจะไม่ตรงกันเนาะ ไม่คิดเยอะไม่คิดเยอะเนี่ยคำนี้คือสุดยอดเลย <laughs> ไม่กดดันเพื่อน <laughs> อ่ะค้างอีกแล้ว อุ้ยยายเป็ดทำไมช่องคุณย่าค้างอ่ะ อ้าวเป็นอีหยังกับช่องคุณย่าเนาะบัดที่นี่เนาะ <laughs> ยายเป็ดค้างอีกแล้วกำลังจะคุยกับ ดีจ้าน้องมีแฮงจังคอมเมนต์ขึ้นอยู่แต่ทำไมภาพมันค้างอ่ะคุณยายเป็ดจ๋า หนูมาแห่แห่ไม่กำลังจะบอกว่าน้องมีแฮงจังเมื่อวานเนี่ยคุณย่าไลฟ์คนกำลังหลายนั่นแหละคุณยายเป็ดเออมันเป็นอะไรอีกอ่ะ เมื่อวานไลฟ์ของย่าน้องมีตังก็ไม่เป็นนะ ร้อยคา ค้าง ได้ยินเสียงอยู่เนาะเนี่ยค้างจริงๆด้วยวันนั้นก็เป็นแต่เมื่อวานไลฟ์ของย่าจ๋าไอ้ย่าน้องมีตังไม่เป็นคุยไปเลยไม่กำลังจะคุยกับน้องน้องมีแหงจังที่เมื่อวานเนี่ยเข้ามาแล้วคุณย่าบอกอ้าวทำไมประแจหายคุณย่าก็ลืมไปว่าตัวเองไลฟ์ย่ามีตังแล้วน้องน้องน้องมีแหงจังคนเป็น FC ย่าจ๋า <laughs> คุณย่าก็เลยงงว่าทำไมไม่มีประแจพอตอนจะจบอันน้องมีแหงจังบอกว่าคุณย่า โอ้ยหนูลืมดูเป็นช่องย่าน้องมีตังเออสมพ่อเพิ่นบ่มีกุญแจ <laughs> บ้าน โอ้ยทำไมมันเป็นเพราะอะไรเนี่ย เมื่อวานไม่เป็นนะหรือว่าจะเป็นของย่าจ๋าช่องเดียวเนี่ย2 วันแล้ว ใช่ FC ก็เข้ามาเยอะแล้วก็เป็นค้างเลยอะ แต่คอมเมนต์ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เฮ็ดจังไดล่ะหือ เอาเครื่องไหนขึ้น วันนั้นที่เป็นเอาเครื่องเก่าขึ้นแล้วพอเป็นก็ลงแล้วก็เอาเครื่องใหม่ขึ้น ก็เป็นอีกอ่ะยายได้ประมาณ10 กว่านาทีก็เป็นอีก <laughs> หรือจะเปลี่ยน แต่ก็ยังดีอยู่นะยังค้างในภาพที่แบบว่า <laughs> พอดูได้อยู่ยายก็เป็นบ่อยใช่ไหมตัวนี้เป็นไหม มันได้แค่10 กว่านาทีเองแหมยายมันเป็นแม้แต่คอมเมนต์ขึ้น แล้วก็ตัวเลขตัว ดวงตาก็ ปกตินะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ แต่ภาพค้างอ่ะ ยายก็เป็นบ่อยอ๋อเป็นกับอีหยังเนาะแต่เมื่อวานไลฟ์ย่าน้องมีตังไม่เป็นนะแต่ย่าจ๋าเป็น2 รอบแล้วโอ้ยอย่าเป็นอีหยังกับช่องคุณย่าจ๋าเด้อ <laughs> แล้วตูนคุณย่าแน่ยายนิดเป็นประจำเอา บ่ อืม มีหมู่อยู่สั่นเนาะ มีหมู่เป็นอยู่ขันวางสั่น ไหลภาพนิ่งแล้วเนี่ยคอยอะ <laughs> ไหลภาพนิ่งแล้วยายเอ๋ยเฮ็ดจังไดล่ะมันสิเป็นอีกบ่ล่ะเนี่ยก็บ่อยากลงให้ขึ้นบ่อยเนาะ อัปเดตอัปเดตสมัยค่ะไปเฮ็ดจังไดคุณบี้ทำยังไงคะ คุณบีบอกคุณย่าหน่อยค่ะ ไปอัพตรงไหนคะ ทีนี้รบกวนแล้วทีนี้ขอความรู้แล้วไปอัพตรงไหนคะคุณวีนี่เพื่อนๆถ้าอยู่กับคุณย่านี่ ฟังไปด้วยกันนะคะว่าไปอัพตรงไหนถ้าใครเป็นเพราะว่าอย่างยายเป็ดบอกว่ายายเป็ดก็เคยเป็นยายนิดก็เคยเป็น อัปเดต YouTube อัพไม่ได้อัพเลยค่ะอัพตรงไหนคะ อัปเดต YouTube นะ เข้าตรงไหนคะคุณวีอันรบกวนคุณวีแล้วทีนี้ ไม่เคยเลยไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าเราต้องไปอัปเดตอ่ะคุณวี ขอความรู้นิดนึงค่ะคุณวี ไปที่ Play Store ค่ะอ๋อแล้วก็อัปเดตตรง YouTube ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณย่าไปค่ะเดี๋ยวคุณย่าไปเลย เดี๋ยวคุณย่าไปเลย ไม่เคยอัปเดตจริงๆด้วยเดี๋ยวเราลองเข้าไปค้นหาอัปเดตดูซิ ขอบคุณมากข้อมูลจะอัพบ้างนั่นไงเนาะเราไม่รู้จริงๆคุณยายเป็ดจ๋า อ้าวมันก็มีแล้วเนาะก็มีแล้วเนาะ เข้าไปตรง Play Store เข้าไปตรง Play Store ลงก่อนค่อยไปค่ะเดี๋ยวหลุดอ๋อ ไม่มันมีอีกเครื่องนึงค่ะไม่ได้เอาเครื่องไลฟ์ไป คุณย่าเอาอีกเครื่องนึงไปที่ Play Store ไปหา YouTube เหรอคะ ไปหาช่อง YouTube เหรอคะหรือไง เข้าไปตรงไหนคุณวีเข้าไป YouTube แล้วเข้าไปตรงไหนต่อ เนี่ยแหละคุณจะเป็ดฟังไปกับคุณย่าเลยไม่รู้จริงๆค่ะ ค่ะไปที่ YouTube ไปที่ YouTube เมื่อกี้เข้าไปแล้วเขา มันต้องไปตรงค้นหาแหม เขาจะบอกให้อัปเดต เดี๋ยวนะพอเข้าไปที่ Play Store เสร็จมันไม่เห็นตรง YouTube อ่ะคุณวี หรือเราต้องค้นหาคำว่า YouTube แล้วก็อัปเดตเหรอ เขาจะบอกให้อัปเดต แต่ถ้าไม่มีคำว่าอัปเดตก็แสดงว่าไม่ต้องอัพอ๋อมันไม่เห็นเลยอะค่ะไม่เห็น YouTube เลยพอค้นหาเข้าไป ก็เป็นช่องเราเลย เขาบอกติดตั้งแล้ว อืม เขาบอกติดตั้งแล้วก็คือเปิดเลย ไม่มีไม่น่าไม่คงไม่ได้อัพเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะค้นหาก่อน ค้นหาก่อนค่ะใช่ใช่ ค้นหาเจอแล้วแล้วเขาบอกว่าติดตั้งแล้ว แล้วก็มีตัวหนังสือสีน้ำเงินว่าเปิดพอเปิดเข้าไปก็ปกติ น่าจะเป็นที่คุณย่านี่แหละค้างเองระบบหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นกันหมดคุณ แสดงว่าไม่ต้องค่ะแบบนั้นขอบคุณค่ะคุณวีขอบคุณมากๆนะคะมาให้ความรู้คุณย่านะคะ เพราะก็กังวลอยู่ว่า ลุ้นอยู่นะเพราะว่าวันนั้นคุณย่าไลฟ์สดแล้วเป็นวันนี้ก็ยังลุ้นอยู่นะว่าจะเป็นไหมเป็นจริงๆด้วยแต่เมื่อวานไลฟ์ของย่าน้องมีตังไม่เป็น งั้นก็มีอีกอย่างล้างข้อมูลในการรับชมอ๋อ ไปตรงไหนคะคุณวีเอาทีนี้หาความรู้แล้ว เนี่ยเป็ดฟังความรู้ไปด้วยกัน <laughs> ไปตรงไหนคะคุณวีคุณวีไม่ได้ไปไหนแล้วทีนี้ <laughs> ใน YouTube หน้าโปรไฟล์ค่ะ โอเคใน YouTube หน้าโปรไฟล์ ใน YouTube หน้าโปรไฟล์แล้วกดไปตรงไหนคะ <laughs> แล้วไปที่ประวัติการชมประวัติการชม เหมือนช่องสีฟ้าเลยประวัติการชมค้นหา ประวัติการชมแล้ว3จุดโอเค ล้างประวัติทั้งหมดโอเค ล้างประวัติการดูทั้งหมดอ่ะล้างแล้วทีนี้ สวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีค่ะน้องอูสวัสดีค่ะค้างน้องอูคุณย่าค้างอีกแล้ว เนี่ยคุณวีกำลังบอกว่าให้คุณย่า ล้างประวัติการชมทั้งหมดนะคะคุณย่าล้างแล้วล้างแล้ว คุณอูสวัสดีค่ะนะคะคุณวีสวัสดีคุณอู โอเคล้างแล้วทีนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อ่ะ สวัสดีคุณยายเป็ดเพิ่งดูคลิปกระทงน่ารักมากทั้งคู่ใช่ไหมคะ <laughs> มิตรภาพมีจริงคุณอูเจอกันแล้ว เจอกันจากโซเชียลแล้วก็จะไปเจอกันจริง ๆ มีจริงๆ มิตรกระทงของคุณยายเป็ดกับของคุณย่าใช่ไหมหรือว่ากระทงของใครเนาะ <laughs> 10 โมงโอเค ไปแล้วเดี๋ยวเอาไปดูคุณยายเป็ดก่อน เดี๋ยวคุณย่าขออนุญาตลงนะคะ เพราะว่าคุณย่าค้างนานแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณวี ขอบคุณน้องอูขอบคุณคุณยายเป็ดนะคะ ปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยแล้วเดี๋ยวคุณย่ากำลังจะสลับเอาช่องอื่นไปดูเพราะเราไลฟ์อยู่ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ